อ่ะก็ทักทาย FC ทุกคนสำหรับเช้าวันที่ 31 นะ วันนี้วันสิ้นเดือนก็วันนี้ฝนตกด้วยนะครับ ที่ไหนตกบ้างนะ <laughs> อากาศก็ไม่ร้อนมากนะครับสำหรับวันนี้เนาะบ่ค่อยร้อนปานใด เมื่อวานฮานอยนะครับ ให้เด่น 89 เป็นไงบ้างครับฮานอย มาดูผลหน่อย กิจ 603 แล้วก็ 59 อุ้ยเด่นไม่มานะครับ ส่วนกาชาด กาชาดเมื่อวานออก 093 บนแล้วก็ 62 ล่างนะครับ เด่นมาหมดนะครับ วันก่อนเจาะ 93 ไม่มานะครับ ก็เด่นบนล่างเลย 62 93 พิเศษ 62 เอา 62 นี่มาดีจริงกับ 25 มาเด่น ปกติ 716 โหมาตัวเดิมของวันก่อนเลยนะครับ 716 กับ 409 ผ่านนะครับอ่ะเจาะมีไหม 90 ปกติ มาตัวกลับล่างนะครับ ส่วนเจาะเพิ่มก็มาตัวรองนะครับ ก็คือ 9009 เป็นเน้น 86 ออก 16 นะครับเมื่อวาน ตัวเด่น <laughs> นี่ 09 นี่ไม่ขึ้นบนนะครับ ไปลงล่าง <laughs> 3 ตัวก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน VIP นะครับ VIP 33 กับ 12 วิ่งมาคู่เลยนะครับ VIP มา 12 นี่ตรงนี้เลยนะครับ ออก 12 ไปเลย VIP มาเด่นคู่นะครับล่าง ส่วนพัฒนาเมื่อวานมาที่ 186 ข้างล่าง 86 ข้างบน 767 นะครับ 86 ตัวเน้นผมนะครับ ไปที่พัฒนานี่นะครับพัฒนาเอาสรุปเจาะมา 2 รอบ พัฒนากับปกตินะครับ มาล่างทั้งคู่ ส่วนเด่นนะครับ 2 ดาวนี่มา 2 ปกติพัฒนาอ่ะเด่นรอบผมหลุดรอบเดียวกิจนะครับ 6 ไปหลักร้อยแทนนะ603 นอกนั้นก็เดินยาวเหมือนวันก่อนวันก่อนนี้เข้าหมดนะครับเด่น นี่ แต่เมื่อวานปกมาแล้วนะปก <laughs> หลายคนบอกขอปกติหน่อยนะครับรอบอื่นนี้ไม่เท่าไหร่นะครับขอปก FC นี่เน้นแต่ปก <laughs> เราก็ <laughs> ต้องปกนะครับ วันนี้เด่นอะไรนะครับฮานอยวันนี้ผมให้เด่น ผมเลือกเด่นกลางๆรอบนี้ก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าตัวเด่นในรอบนี้มันก็ค่อนข้างที่จะกระจายนะครับ ให้1กับ2ก็แล้วกันนะ ตัวเจาะก็จะมี12 13 14 23 24 28 29 18 19นะครับ ชุดเด่นนะครับก็จะมี12 19 29 24 18ผมเลือกเด่นประมาณนี้นะครับ1 2 3 4 5นะครับ ชุด3ตัวนะครับผมเลือก219นะครับ124เนาะ2ตัว ทีนี้มาดูเด่นรอบนะครับเด่นรอบกิจเขาเด่นไปที่ 23มาชุดที่เจาะได้ไหมได้ครับ23 24 29ได้อยู่นะครับ กาชาดจะเด่นที่12นะครับมีตัวเจาะนี่มีนะครับ23 24อะไร12 13 4กาชาดอาจจะมานะครับ พิเศษจะเด่นที่90 90ก็จะมี อาจถ้าไม่ขึ้นสูงเลย95 96 97 05 06 07ก็อาจจะเป็น91ได้นะครับ พอได้อยู่นะครับ91ส่วนปกติก็จะเด่นที่12 VIP 89รุ่น1819นะครับ28 29ได้ ส่วนพัฒนาก็จะเด่นที่78สองรอบนี้มันจะขึ้นสูงแล้วนะ ก็ไม่มี17 27นะครับ8นี่ก็ลุ้นที่81 82ได้นะครับก็ลุ้นตรงนี้ว่าจะมาหรือเปล่าหรืออาจจะเป็น ถ้าไม่งั้นอาจจะเป็น83 84ซึ่งไม่ได้เจาะก็จะเด่นที่ตรงนี้ผมเลือก12ก็แล้วกันเอาจากตรงที่ปกเป็นหลักนะครับปกติเป็นหลักเนาะ รอบไหนน่าจะมีก็ กาชาด12ปกติ วีกับพัดไม่ให้ดาวนะแต่อาจจะมีสิทธิ์มาได้นะครับ ก็ลุ้นประกบกับ89นะ ก็จะมี V นี่พอได้อยู่นิดๆนะครับกิจ ตามนี้นะครับ มาดูเจาะ ปกติหน่อย ปกติ ปกติ นี่12ก็จะมี อันนี้ตัวเด่นนะครับ เมื่อวานมาตัวรองนะ เด่น 1 2 1 3 1 4 2 3 2 4นะครับ แล้วก็รองไปที่18 19 28 29ครับ ผมมองตัวเด่นๆจริงๆก็คือ1 1 4 2 4 1 2 1 9นะตัวรองก็จะมี19ด้วยนะก็มีสิทธิ์อยู่นะครับ3ตัวก็เอาชุดนี้เลย1 2 4กับ2 1 9ก็แล้วกันมันชอบมี1อ่ะ ปกอ่ะถ้าไม่มี1ก็เลยจับ1ให้นะครับ1 2 4 2 1 9เนี่ย3ตัวก็จับอยู่ประมาณนี้นะครับวันนี้ยกมาทางกะปิเลยก็คือเน้น ปกเป็นหลักแล้วก็มีอันอื่นประกบด้วย ก็เลยเน้น1 2นะครับมามอง19ด้วยนะตัวรอง1 2 3 4ตัวเด่นจริงๆ1 2 1 4 2 4แล้วก็19ด้วยนะครับผมมองว่าอยู่ประมาณนี้นะครับ ขอให้โชคดีนะครับสำหรับใครที่ตามฮานอยวันนี้นะครับรับพัฒนาขอเป็นคลิปถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ